พี่ตั๊กแตนถ่ายวิดีโอไหม
อันนี้พอผสมนะคะ
เรากำลังทำพะโล้ค่ะ
คุย แล้วก็
หนูไม่ต้องถ่ายแล้วนะ พี่ถ่ายวิดีโอนะ
จ้า
เอ่อ
มันมีอะไรบ้างนะคะมีกากน้ำตาลอาจารย์สวัสดีค่ะ
น้ำตาล ใส่กากน้ำตาล บี เอ็ม
ฮะ
บี เอ็ม ที่เราทำวันก่อนกับ เอช ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อย่างละหนึ่งลิตร กากน้ำตาลหนึ่งลิตร เอ่อ เอ่อ
ไม่ไป
สามอย่างใช่ไหมคะ
เอาด้วยเหรอ เขาไปสัมมนาเหรอเกษตร
เอ่อ อะไรแล้วนะ
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไป โดนทิ้งอยู่นี่
<laughs> ให้เวลาคิดอาจารย์เบียร์ค่ะตะกี้ที่เป็นของเหลวว่ามีอะไรบ้างคะ
เป็นเป็นเป็นเม็ดนั่นอะไรนะ
อ๋อยูเรียครับ
ยูเรีย
อ๋อยูเรีย
ยูเรียสิบ
อ่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์
สิบกรัม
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 อ่า อันนู้นว่าอย่างละ
ลิตร
หนึ่งลิตร กาก
สามอย่างนะ
เอ
น้ำตาล
ลิตร
สศูนย์หนึ่งหนึ่งลิตร
จาก
เอชศูนย์หนึ่งแล้วก็
จากน้ำตาลหนึ่งลิตร
บี เอ็ม
เอ่อ
เหลือหนึ่งค่ะเมื่อกี้
หนึ่งหนึ่งเมื่อกี้เราลด
เพราะว่าเขาบอกว่ามันชื้น
ไม่เรามาลดแล้ว
ไม่หมายถึงว่าใช้กากน้ำตาล แล้วก็ใส่กากน้ำตาลใส่ บี เอ็ม ใส่เอสหนึ่งแล้วก็เติมน้ำให้เต็ม
อันนี้คือสูตรหนึ่งแล้วก็
อันนี้เราใส่ ขุยมะพร้าวสอง
ขุยมะพร้าวสองขี้งัวหนึ่ง
ใช่
ใส่ลงไปแล้วแล้วก็ใส่ใส่ของเหลวของเหลวก็จะมีกากน้ำตาลหนึ่งลิตร เอช ศูนย์หนึ่ง หนึ่งลิตร บี เอ็ม หนึ่งลิตร แล้วก็อืม
ละเอียดกันนะ
อันนี้จะทำวัสดุเพาะเพาะ
อาจารย์ไม่ต้องใส่ถุงมือเลย
ต้นกล้านะคะ
มันชินมาแล้ว
จิต ชำนาญ
บางทีลงแปลงนี่ไม่
ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ตัวอย่างเนี้ยไม่มีหมวกไม่มีอะไรทักอย่าง
อยู่บ้านหนูก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ หนูมาเล็บดำมาเลยบางวัน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ถุงมือ
บางทีมันขัดใจไงเคย
ใช่แต่ว่าบางทีทำต้นไม้อ่ะ มันจับไม่ได้พี่ ถ้าใส่ถุงมืออ่ะ
ไป
จริง
มันจะหักอย่างเดียวเลยถ้าหนูใส่ถุงมืออ่ะ หนูไม่เคยใส่ถุงมือเลยนะ
อ่าขอแรงผู้ชายครับ
โอเค
ขอแรงผู้ชายค่ะ
ดีนะเป็นผู้หญิง
โอ้โหพี่
เฮ้ ย
ให้วันไหนเลย
อ้าวถอย
เดี๋ยวหนูจะเป็นผู้ชายให้เอาไหม
ก็เติมนี้ต่อเดี๋ยวจะลอง
ทางนู้นต่อ
อาจารย์ครับเทรวมเลยอาจารย์ครับเทรวมมาเลยเปล่าเทรวมไปนะ
เทรวม
ใช่ หนูมีผู้ชายตั้งสี่อยู่ ผู้ชายหนูสี่อยู่นะ
อืมไปใส่ต่อ
ใส่เหมือนเดิมเลยครับ
ใส่เหมือนเดิมเลย
อ้าวบังเล็บใส่เลยครับ
ขุยมะพร้าวสอง ขี้งัว ขี้งัวนมหนึ่ง โอเค แล้วก็ปั่นปั่นปั่น แล้วก็ไปผสมนะ
อ่าน้ำจิ้มมาด้วยครับ
ไปผสมของเหลว นี่ แล้วก็เราก็มาผสมของเหลว ก็จะมี
เออพี่พี่ตะกะแตน ถ้ามีลูกสาวจะได้โรงเรียน ไปจ้างเอาเองค่ะ เดี๋ยวเขาจะยึดโรงเรือนเรา
นี่แผนกแผนกทำน้ำจิ้มค่ะ ก็จะมีกากน้ำตาลหนึ่งลิตร เอช ศูนย์หนึ่ง หนึ่งลิตร บี เอ็ม หนึ่งลิตร แล้วก็ปุ๋ยยูเรียสิบกรัม เอามาผสมผสมผสม แล้วก็เอาไปลด ในของอ่าวัสดุ นี่พอเสร็จก็เอามาลด อืม หอมเชียว
กินไม่เข้ากันเลย พี่พี่นางไปอยู่ข้างพี่หนึ่งฝั่งโน้น
อ่าเดี๋ยวกลุ่มใส่วัสดุก่อนเลยก็ได้ครับ อ่ากลุ่มกลุ่มที่เท่าไหร่ครับ อ่ากลุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวใช้ขุยมะพร้าวสองขุยมะพร้าวไม่พอไปเอาตรงนู้นเลยครับกองที่สองเสาที่สองครับ
โอเค
เอามาหนึ่งกระสอบเลยสองกระสอบก็ได้ครับเพราะเราทำสองรอบ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าขี้วัวด้วยครับขี้วัวอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ย
เรียบร้อยก็รอพอเสร็จปั๊บจนกว่า อาจารย์ค่ะดูยังไงว่ามันเข้ากันหมดแล้ว
ได้ลองดูก็ได้ครับ ดูว่ามันไม่เป็นก้อนนะตอนนี้มันก็ยังเป็นอยู่แต่ยังไงก็เป็นเพราะว่าอันนี้มันชื้นมาตั้งแต่วัสดุแล้ว
อ๋อดูให้มันเป็นก้อน อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราเราค่อยไปไปเกลี่ย
มันมันได้ความชื้นมาจากที่เราแช่ขุยมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงเวลาใช้จริงไม่ต้องแช่ไม่น้ำตาลไม่ต้อง
ควรจะแช่
แช่
แช่เพราะมัน
เพราะว่าสารแทนนินที่ข้างในอยู่ มี ใช่แช่ก่อนให้มันปลดปล่อยไอตัวสารพวกนู้นไปก่อน ไม่นั้นยังไงก็พืชตาย
เพราะว่า
มันเป็นพิษไปแล้ว
บอกว่าถ้าเราไม่แช่ในขุยมะพร้าวมันจะมีตัว
แทนนิน ซึ่งเป็นพิษกับรากพืชอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์ค่ะดูแล้วเทนนินมันมันจะมีข้อเสียกับการเพาะต้นกล้าแต่แต่มันจะมีประโยชน์กับอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ใช่ครับตั้งแต่แรกเลย ไม่ไม่ค่อยมีถ้าคือถ้ามันมันมันอยู่ในในพีคที่ไม่ไม่เป็นพิษมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้มีไม่ไม่ดีครับ
ขี้เลื่อยสองไอ้ ขุยมะพร้าวสอง ขี้วัวหนึ่ง
อืม มันน่าจะหาประโยชน์จากเทนนินเหมือนกับว่าเวลาล้างน้ำแล้วน่าจะเอาไปทำ
ได้ น่าจะไปไปฆ่าเชื้ออะไรอย่างนั้นน่ะน่าจะคิดว่า
ใช่ค่ะพอล้างเสร็จน้ำมันน่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเสียดายน้ำ <chuckles>
อ่าถ่ายรูปนะครับ
พี่พี่ ตั๊กแตน ถ่ายตรงนี้เลย
จ๊ะ
อ่าพร้อมนะครับ
นี่ผสมเรียบร้อยแล้วก็ออกมา ต้องเอาไปหมักกี่วันนะคะอาจารย์
เดือนนึงครับ
หนึ่งเดือนนะคะ
เนี่ยมันยังเปียกอยู่มากครับเนี่ย
วัสดุปลูกของเรานะ
แต่ว่าจะเปียกน้อยกว่ากลุ่มเมื่อกี้ไหมครับ น้ำเราเลยต้องลด ไม่นั้นมันจะ
อ๋อ นี่ไงน้ำมันเป็นน้ำเลยพี่ตั๊กแตนเห็นไหม มันจะมีน้ำออก
ใช่
ถ้าต้องเอาขี้เลื่อย
แสดงว่ามันชื้นเยอะนะคะ
มันมีความชื้น
จริงเราแค่มันเป็นก้อนอ่ะ แต่นี่คือมันเยอะมาก
ก็จบกระบวนการแล้วก็ไปหมักหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะกลายเป็นวัสดุปลูกต้นกล้าค่ะ
ที่เป็นก้อนๆ
จบกระบวนการ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม